ในยุคแรกๆเนี่ยชาที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นการดื่มชาร้อนก็คือชาอูหลงจากทางจีนวัฒนธรรมการดื่มเป็นการดื่มร้อน เมืองไทยมันเมืองร้อนอ่ะอากงก็เลยปรับตามสภาพความนิยมของคนไทยคือต้องการอะไรที่ดื่มแล้วสดชื่นก็เริ่มเอามาใส่น้ำแข็งแล้วก็บอกว่า ถ้าใส่น้ำแข็งเนี่ยชาจีนอาจจะไม่เหมาะก็เลยนำเข้าชาแดงมาในยุคนั้น แต่จริงๆอ่ะความนิยมของคนไทยคือชอบของหวานอากงท่านก็เลยบอกว่าเราลองใส่นมข้นหวานดูให้เป็นชานมเย็น ใส่ชานมเย็นปั๊บแล้วนำไปเสิร์ฟปั๊บเนี่ยเฮ้ยผลตอบรับดี
เคลมได้เลยไหมว่าอากงเป็นคนแรกที่ใส่นมข้นลงไปในชา
เป็นยุคแรกๆแล้วกัน
อาจจะไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่าในยุคแรกที่มีชานมเย็นเนี่ยอากงอยู่และเป็นหนึ่งในร้านที่ขายแน่ๆ
ใช่ค่ะแน่นอน
แน่นอนใช่ครับ ในยุคนั้นก็เรียกติดปากกันมาเป็นชาเย็นก็เริ่มมีการพัฒนาว่าเราก็ทำชากันเองได้เมื่อคุณพ่อได้ขึ้นมาบริหารแบรนด์ชาตรามือเต็มตัวเนี่ยคุณพ่อก็ขึ้นเหนือเลยเปิดโรงงานเลยนะครับเพราะว่าตั้งใจว่าเข้าถึงแหล่งวัตถุดิบได้เนี่ยก็สามารถ control สามารถควบคุมคุณภาพได้สามารถที่จะทำสูตรชาในสิ่งที่คุณพ่อเนี่ยคิดว่าดีที่สุดแล้วก็อร่อยที่สุด
ต้องค่อยๆสร้างคุณพ่อก็จะเน้นเรื่องการเปิดโรงงานที่เชียงรายแล้วก็ต้องไปไปมามาเชียงรายกรุงเทพส่วนคุณแม่ก็จะดูเรื่องการขายไปคุยกับลูกค้าเองก็จะเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่ทำงานหนัก
นี่ได้เจอคุณพ่อคุณแม่บ้างหรือเปล่าครับ
บางช่วงก็ไม่ได้เจอกันเลยก็ต้องอยู่กับพี่เลี้ยง
จริงเหรออันนี้ผมถามเล่นๆ
เป็นช่วง
เป็นช่วง
แต่ก็ไม่ได้แบบว่าตลอด
3 เดือน 4 เดือนอะมาทีหนึ่งเหมือนมาเป็นไตรมาสอะ พ่อเหมือนมาเป็นไตรมาสอะ
<laughs> โหแสดงว่าท่านทำงานหนักมากคือมันเดินทางไปกลับนี่มันคงจะเหนื่อยมากเพราะโรงงานอยู่เชียงราย
อย่างคุณพ่อก็จะไปประจำเพราะว่าช่วงนั้นเหมือนกับเริ่มทำโรงงานใหม่ๆก็ต้องไปโฟกัสมากแล้วตลาด
คุณพ่อจะไปบ่อย
คุณแม่ก็เป็นคนแบบว่าเหมือนกับเริ่มทำใหม่
ก็เลยเห็นว่าการสร้างตลาดมันก็ไม่ใช่วันเดียวได้มันต้องใช้ความพยายามแล้วก็ใช้แรง
แล้วเราก็โตขึ้นมากับการที่เห็นพ่อแม่เนี่ยค่อยๆสร้างค่อยๆสร้างจากเริ่มต้นจากเรียกว่าเป็นศูนย์เราก็เห็นว่าพ่อแม่เนี่ยทั้งทุ่มเททั้งอะไรจนแบบหลายๆครั้งที่เราเห็นพ่อแม่ก็เครียดบางทีแม่นี่เครียดจนแบบป่วยอ่ะป่วยก็ยังแบบเหมือนกับก็ยังทำงานต่อ
แสดงว่าใน มุมมองของพี่ทั้งสองคน
ครับ
คือมองแล้วเนี่ยเหมือนกับดูหนังชีวิตเรื่องหนึ่งที่คุณพ่อเป็นพระเอกและคุณแม่เป็นนางเอกได้เลยไหม
ถูกต้องเลยฮะวันไหนที่แม่อารมณ์ดีจากการทำงานน่ะแม่ก็จะมาคุยกับเราโทฟี่เห็นไหมป๊ามาม่าทำงานขนาดนี้นะอยากให้ฟี่ไม่ทิ้งนะ เราเห็นพ่อแม่เราลำบากแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเป้าหมายชีวิตเรามันไม่มีทางอื่นแล้วนอกจากต้องมาช่วยพ่อแม่เราต่อ
ธุรกิจในบ้านเราอะเขาบอกว่าเจน1สร้างเจน2สาน เจน3เจ๊งคือธุรกิจที่อยู่รอดจากเจน1สมมติว่าผมเริ่มธุรกิจเนี่ยแล้วสานต่อไปยันรุ่นที่2ได้เนี่ยรุ่นที่2จะทำและสานต่อได้เหลือประมาณ 50% หรืออาจจะไม่ถึงด้วยแต่สานไปต่อถึงเจนที่3ได้เนี่ยมีอยู่ในแค่ 4% ของในบรรดา 100% ทั้งหมด หมายความว่าทำมันจนถึงเจนที่3ได้เนี่ยตายไป 96% นะครับที่จะเป็นแบรนด์แบบชาตรามืออย่างเงี้ย 4% นะน้อยมาก
ค่ะ
เคยได้ยินไหมครับ
ก็ได้ยินค่ะ
แล้วตัวเองในฐานะที่สานต่อเข้าใจไหมว่าทำไมมันเหลือแค่ 4%
ในความหมายนั้นมันน่าจะเหมือนกับประมาณว่าเจนหลังๆไม่ได้เจอความลำบาก
ลูกอาเซีย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้เห็นคุณค่ากับธุรกิจหรืออะไรที่สร้างมาในเจนก่อนๆอะไรอย่างงี้มากกว่าในคำพูดอันนั้นนะคะที่แพรวเข้าใจน่าจะในความหมายนั้น